เอามารวมมึงลุกเลย โอ้โหล่า นี่ปกติจะรู้สึกพะวงเล็กน้อยแต่ครั้งเนี้ยตั้งแต่แรกแล้วกูรู้ว่าพวกมึงอะ ทุ่มเทเป็นมืออาชีพพอไม่เหมือนตอนก่อนๆมาไม่ได้บอกว่าพวกมึงไม่ตั้งใจนะก่อนๆมาแต่วันนี้พวกมึงโตขึ้นเยอะเหมือนกันเอา
3 2 1
ขอต้อนรับเข้าสู่ ROV Pro League 2020 Summer Week ที่ 2 ครับความมีวินัยครับและก็ฝีมือในการเล่นนะ
ครับ นี่ฮะ
และนี่คือโฉมหน้านะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ครับในห้องการแข่งขันครับ
ครับผมอันนี้เขาทำรูปกรงเล็บกับรูปค้อนนะครับกรงเล็บกับรูปค้อนนะฮะ
มีความหมายยังไงคุณรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
กรงเล็บกับค้อนอ๋อ 3-0 โถ่เอ้ยคุณนี่ก็ไปไกลผมก็
3-0 โอ้ ไอเราก็ตีความกันเยอะเกินไปนะ
แล้วก็เกมแรกในสัปดาห์ที่
ครับ
2 ของ ROV Pro League 2020 Summer
ครับเช็คไปก่อนหนึ่งทีให้สู่ซูมตรงนี้ในขณะที่ทิปเปิลเอ็นมาแช่พุ่มก่อนแล้วยังโดนยิงอยู่ดีครับ
ตัวของเนี่ยเซเนียลยังไม่มี ulti ด้วยนะครับเพิ่งจะมีตรงนี้แหละครับโอ้แล้ว
โดนเกี่ยวฮะ
first one ครับกำลังจะตายเล่นเหลือนิดเดียวครับและเก็บ first blood ไปได้ก่อนครับโดยทีเคนไน เอาครับตอนนี้ครับเหมือนสถานการณ์จะไม่เป็นใจให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ครับกดดันพื้นที่ต่อสถานการณ์แบบนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ไม่ชอบนะครับเพราะว่า skill late ของเคียวเกมเมอร์ขับครับดูเหมือนจะดีกว่าครับและกระโดดเข้าไปกลางวงเก็บอัมเซลดากอนโดยอลิสครับโอ้และบิลีฟครับเก็บ first one มาได้ครับ แต่ดับเบิลโอเอ็กครับยังคงเรียกว่าความสบายอยู่ด้านล่างรวมไปถึงเครดิตครับและอิสราเอลโดนเปิดครับยูซีครับเข้าไปปิดสกอร์ไม่ลงครับดับเบิลโอเอ็กครับโดนหนักมากบิลีฟตามติดอยู่ครับแล้วฟันติดครับดูเหมือนจะเคี้ยวทำงานครับแต่ว่าตอนนี้โดนเคี้ยวไปอีกแล้วครับโดยทีเคนาย เลือดดำครับหน้าตายแล้วจ้าโอ้และเคนิสิตเข้าไปกลางวงแต่เลือดน้อยเกินไปหรือเปล่าครับพยายามจะฝืนครับเพื่อที่จะเข้าไปเปิดแต่เจอเอสเบนเดอร์สวนครับและเคนิสิตตายลงครับทีเคนายโดดเด่นมากครับในเกมนี้
ตอนแรกได้มังกรได้อะไรหมดเลย ก็แต่ก็คุมไม่ดี ก็เลยปล่อยให้เขาได้คืนหมดเลย อันนี้ก็ไปต้องไปแก้
แล้วกลายเป็นว่าเหมือนจะพยายามทำเกมคืนขึ้นมาเหมือนกันการเงินไม่ทิ้งนะครับฝั่งที่มีโอกาสจะได้ Dark Slayer มากกว่าคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ครับ
แต่พยายามจะฝืนมาที่ตรงนี้ครับอิสราเอลดิวครับไม่มีใครสนใจครับเขาเดินข้ามกันหมดเลยครับแล้วไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้นเคเนสิตครับเข้าไปเปิด1-3บิลิฟกลับมาเพื่อที่ช่วยเหลือเพื่อนด้วยการกด Mark of the Hunter แต่เคเนสิตครับหยุดไม่อยู่จริงครับทีมเพื่อนในกันโดนเก็บไปแล้วโอ้แล้วดูครับหายไปอีกหนึ่งคนครับแต่ว่าเก็บคืนมาได้เหมือนกันครับ
โอ้หายฮะ
TK9 ครับแต่ Dark Slayer คงจะเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ไป
น่าจะ 100% เลยครับจังหวะนี้คิเนสิตไปโซนด้วยตัวเองนะ
จะมีความได้เปรียบกว่านะตรงที่ว่า skill zone เขาดีจะทำให้มังกรครับของเขาเนี่ยโดนปกป้องจาก skill ระยะไกลได้มาก
ครับ แล้วนี่ครับ tower ตอนนี้เท่ากันแล้วนะการเงินเป็นบุรีรัมย์ที่ดีดนำไปด้วยซ้ำจาก fight เมื่อสักครู่ fight เดียวได้มาเกือบ 3,000 4,000 เลยนะ fight เมื่อกี้ครับได้ Dark ด้วยได้ kill ด้วยแล้วก็ได้ดัน tower ด้วยครับ
คือตอนนี้เรื่องของการเงินน่าจะไม่ค่อยสำคัญอะไรสักเท่าไหร่แล้วครับขึ้นอยู่กับจังหวะการเดินพลาดของแต่ละคนมากกว่าฮะ
ครับ
skill ที่ควรจะใช้และเก็บไว้ครับตอนนี้ต้องคิดให้ดีนะครับว่าจะใช้ช่วงไหนครับและเวลาใดหน้ามังกรครับของตัวเอนเดรดครับมาโซนกันทั้ง2ทีมฮะ พยายามจะยิงแล้ว first one เข้าไปอยู่คนเดียวพยายามจะเก็บ UC ให้ได้ครับ
ถึงครับ
TK9 กำลังจะตายครับเป็นครั้งแรกของเกมแต่มีเกาะเกิดขึ้นมากลางวงโดนเก็บไปอีกหนึ่งครั้งรอเกิดไป 46 วินาทีโอ้บอกเลยว่ายาวๆครับไม่มีตัว damage ด้านหลังแบบนี้ครับ KOG ครับดูเหมือนจะเดือดร้อนครับและการโถมมาจากทางฝั่งของบุรีรัมย์
โอ้
ยูไนเต็ดครับได้ผลครับครั้งนี้
ยังอุตส่าห์จะแทรก Thunderbird ไปได้ฮะ Nunu ครับทำให้สามารถเก็บมาได้ 3 ศพแล้วตอนนี้เป็นเวลา 15 นาทีที่ผ่านพ้นไป Abyssal Dragon Credas Enrage เกิดขึ้นมาพร้อมไปกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport จะได้เก็บเกี่ยวตอนนี้ครับ
โอ้ skill จับน้อยแต่จับนะฮะทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport ครับจับตัวพิ้วอย่างเอเลนดอร์ได้ครับ มีสิทธิ์การ์เด้นได้เลยนะจ๊ะ
สวนกลับนะครับ การเล่นแบ็ค
แต่เจกอตครับเสียโกสวอล์กไปแบบนี้ครับเมเดเมเดครับเจกอตเสียโกสวอล์กแล้วครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport น่าจะแจ้งกันแบบนี้ฮะและไปเปิดใส่ดักเลเยอร์ทันทีครับเนื่องจาก skill หนีที่สำคัญนะครับของมาจ้าหายไปแล้ว
ใช่ครับแล้วเป็นจังหวะที่เฉียบคมในการเปิดนะเช็คบีรีฟตรงนั้นไปด้วยเข้ามาไม่ได้รวมถึงตัวของเซเนียลก็อยู่ในเลนล่างครับต่อให้บินมาก็น่าจะไม่ทันในการ contest ตรงนี้ครับ
ยอมปล่อยไปนะครับและตอนนี้ผ่านไปแล้ว 18 นาทีครับดูด้านหลังครับเป็นล้วง TK9 ครับแต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จได้โดนยิงสวนกลับไปบิลีฟครับรับอยู่ 1-5 ครับและเคนติกครับโดนเก็บไปจาก TK9 และหน้าบ้านของ King of Gamer Club ครับยังบุกไม่เลิกครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport ครับและเก็บตัวทิปเปิลเอ็นอีก1ตัวแล้วตอนนี้ครับจะไปไหนต่อ TK9 โดนหนักมากแต่นันเดอร์เบิร์ดมามีคนมาบังไม่ทันครับบิลีฟโอ้โหพยายามจะเอาหน้ามาชะโงกและโขก skill แต่ไม่สำเร็จนะฮะ
เสียเบสออฟนิตี้ไปแล้วจะไหลที่เลนล่างต่อครับตอนนี้
เอาครับและตอนนี้ครับบีลีฟฮะเข้าไปอยู่กลางวงนะครับแต่ยังมีโอกาสอยู่แต่ทีเคนายโดน spam skill ไปแบบนี้รอเกิดไป53วินาทีรอบนี้ตายจริงไม่มีเกราะเกิดแล้วครับบีลีฟกันให้เพื่อนไม่ไหวครับและบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport เพียงแค่รอคีปเท่านั้นกำลังจะเดินไปจบเกมแรกของวันนี้และเข้าไปนะครับเก็บ 1-0 ครับคว้าเกมแรกไปก่อนครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport
เกมแรกเล่นไม่ดีเท่าไหร่ ก็ยังไม่พอใจฟอร์มตัวเองเพราะถ้าฟอร์มปกติผมเล่นได้ดีกว่านี้เยอะ
ไม่พอใจฟอร์มแต่ว่า ก็ happy ไหมกับผลที่ออกมา
ก็โอเคครับถือว่าโอเคแล้วกันแค่โอเค
ทุกคนที่เราเจอเป็นมนุษย์เหมือนเราสองตาสองมือสองขาสองหูหมด ไม่มีอะไรแตกต่างทุกอย่างเป็นเรื่องของโอกาส
เกมสตาร์ท
เกมสตาร์ทเริ่มกันเข้ามาแบบนี้ฮะ
เนี่ย
โอ้
มาอยู่ที่ตรงกลางนะครับนำไปแล้ว
ครับ
1-0 ครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด esport นะครับ
นี่ครับ
แต่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเกมแรกครับเกมนี้จะต้องเอาตัวเข้าไปแนบและหาจังหวะให้ดีกว่าตัวเอเลนดอร์เยอะเลยฮะ
แล้วนี่ครับตัดอีกแล้วฮะ
เอาครับข้างล่างครับทริปเปิลเอ็นครับเหมือนจะโดนอีท่าเดิมหลอบเดิมครับและเข้าไปฆ่าถึงในบ้านครับ
บนเนี่ยคือแกกินเข้าไปในป้อมจนเหมือนป้อมแตกไปแล้วแต่ยังไม่แตกครับ
ให้ดูครับอิสราเอลครับ เป็นตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยที่ทุกคนยำเกรงครับ
แต่งตัวไม่ทุกคนยำเกรงครับ
ของก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกฮะแต่ความกล้าเล่นนะครับ มีมากเหลือเกินครับและโดนยึดพุ่มมาจะเล่นอย่างไรดีฮะทีมของ King of Gamer ครับ
เสียโคโนโฟไปก่อนด้วยแล้วเลือกที่จะเข้าเลยครับ
เฟิร์สวันครับ เดินมา UC แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยฮะเกมนี้ครับตั้งแต่ตรงกลางยันมาถึงเลนบนและตัวของ TK9 ครับที่เล่นเป็นสาย assassin ครับกลายเป็นว่าเหมือนโดน hunting และล่าลงไปครับโอ้ first one ครับกระโดดไปครับไม่โดนใครก็จริงครับแม้ว่าตรงนั้นจะไม่มีใครแต่ว่าอิสราเอลมารับช่วงต่อมาท็อปกับ Nunu ครับดับเบิลโอเซนแกบตอนนี้กำลังเล็งอยู่ครับจะไปที่สิ่งก่อสร้างหรือตัวฮีโร่ดีครับอิสราเอลยังคงอยู่ตรงนั้นและจะบอกนะว่าเขาจะรอดและหลบ skill อย่างบันดี้คิสครับและยังยื้อเวลาได้อยู่ตรงนี้โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเจก็อตครับจะจับใครดีครับเล็งไปที่ Nunu ครับและลากมาโอ้โหและโดนเก็บไปแล้วครับสำหรับ
โอ้ยกลับได้
Nunu อ้าวแต่ว่ายังออกไม่ได้ครับไม่ได้โดนเก็บนะครับเดินไปชูดวอล์กในวินาทีสุดท้าย
ฮะ ใช่ครับไม่พอแก portal ดึงออกมาด้วยครับเป็นจังหวะที่แกวางแล้วทันทีเลยฮะเสีย skill ฟรีๆเยอะมากๆเคียวเกมเมอร์ครับไม่สามารถสังหาร mid lane ของฝั่งบุรีรัมย์ได้แล้วโดนยิงซ้ำไปเจก็อตท้องถอยทับกลับมายก map ให้เขาต่อครับอีกประมาณ
เฟิร์สวันโดนไล่ครับโอ้แล้วมาแบบนี้ไม่รอดครับโดน shutdown ลงไปครับสำหรับ
ดึงได้ครับ
first one โดยบีลีฟครับและตั้งป้อมยิงใส่เก็บ Nunu ไปอีกหนึ่งตัวบีลีฟโดนเก็บโดยเชลซีสวนกลับมาครับ TK9 ครับกดแอสซิเนตครับวิ่งหนีกลับไปครับแต่ว่าโดนดักโดยอิสราเอลครับนี่คือ2รุม 4หรือเปล่าเคเนสิตเข้าไปอยู่กลางวงครับและใช้
โดนลากฮะ
skill แอเวอร์ซิงมูนครับรับบาบามารับบาบาแต่ดับเบิลโอซครับให้เพื่อนแทงครับและยิงครับอยู่ด้านหลังครับแต่ว่าตัวของเจก็อตครับยังมีดูดเลือดขึ้นกลับมาโอ้และตัวดับเบิลโอซครับหลบอยู่หลัง red buff red buff นี่นะฮะเนียนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแต่หาว่าใครจะเข้าไปสัมผัสตัวเขาได้โอ้โหตำแหน่งยืนเขาดีจริงๆครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า good position
2 ตัว 5-2 เปิดโอกาสขึ้นบ้านนะพี่นิสิต
เค เนสิตครับนั่นคือ1-3ครับโอ้โหคุณเกรงใจเขาบ้านนั่นคือบ้านของเขานะครับเขาไม่ได้เชิญเข้ามาครับแต่ว่าเราอยากจะเข้าไปครับนี่คือชายแปลกหน้าที่รู้จักกันดีโอ้และยูซีกระโดดเข้าไปกลางวงแต่โดนยิงฟรีกลับมาครับและตายไปอีกหนึ่งครั้งครับและตีสิ่งก่อสร้างหลักของครับ King of Gamer กลับทันทีและนำไป 2-0 ครับโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ฮะ
เดี๋ยวผมเล่นป่าพี่นี้กล้อง
มึงจะเล่นอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นมาเนี่ย มึงต้องรับผิดชอบให้กูด้วย
เริ่มขึ้นแล้วฮะเกมสตาร์ทครับ Let begin
นี่ครับมาดูตรงกลางอะไรเคนเนสิตกด sprint มาก่อนเลยครับแกเลือกที่จะมาซุ่มในพุ่มทางขวาครับทางซ้ายนะ รอจังหวะจะเข้าครับทางขวานี่คือขวาของบุรีรัมย์ครับ
ถ้าไปเช็คมั่วซั่วนะฮะจะรู้แต่ตอนนี้นะครับ damage ครับอยู่ที่ใครครับใครจะเป็นคนได้ครับรวบมาตรงนี้ครับเป็นเคเนสิตครับที่ได้ blue buff ของฝั่งตรงข้ามไปครับแต่จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับตัวเองไม่มี speed แล้วด้วยครับใช้มาก่อนหน้านั้นครับแต่ว่าพลังในการยื้อยังคงมีอยู่ครับและพยายามจะรวบมาด้วยเกรชัชพูแต่ว่าเคเนสิตยังเก็บ first blood กลับมาได้ทั้งที่ได้ blue buff ไปก่อนหน้านั้น แล้วโลภเหลือเกินผม
มาในเลนก็เคลียร์ creep กันเสร็จหมดแล้วอีกด้วย
เอ้ยแล้วจะทำอะไร Triple XN นะฮะรวบมาได้ก็จริงแต่แวร์
Ultimate
damage เจอสวนมาด้วยครับริวโนอิคาริครับและโดนเข้าไปแบบติดคริโอ้โหบอกเลยว่าหน้าหงายงี้งี้
แล้วเรียบร้อยครับอมหนีไปได้ครับเรโน่คาริในช่วงต้น damage อาจไม่เยอะก็จริงแต่สิ่งที่หนักหนาเลยคือ CC ที่หยุดได้ เก็บที่มันเอ็กเอ็นนะฮะตัวที่ 2 แล้วในเกมนี้ขึ้นนำ 2-0 ไปก่อนครับเรดทีม
ครับ Triple XN ครับเสีย skill ไปกับการเคคีแบบนี้อิสราดิวเข้าทันทีครับบอกเลยว่าปิดดิวเรียบร้อยครับเป็นดับเบิลโอเอ็กที่ฆ่าไปแล้วไม่มีใครตายเลยด้วยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport
เอาฮะ
ใช่อย่างที่เห็นครับคือยิงอัดเข้าไปครับเคนเนสิตครับเข้ากลางวงและกดมาที่คริสเตียนอย่าบอกว่าเขารอดเขารอดจริงๆครับและสวนไปที่เคนายครับและเก็บกับ
รอดักต่อครับไอริ
KO
นอกจากนั้นยังได้ tower ในเลนล่างไปด้วยจากจังหวะดักของไอรีครับนี่ครับ กดดันลึกอีกแล้วสไตล์ที่พวกเขาถนัดเลยครับแล้วตอนนี้ยูซี
และสังเกตที่ดับเบิลโอตรงนี้ครับไม่อยู่กับ Nunu นะเพราะรู้เลยครับถ้าเกิดว่าทะลุ
ครับ
Nunu มาแล้วไม่มีอะไรช่วยเขาเลยนะฮะ
โอ้โห กดบล็อกหลบได้2 skill ครับไฟเงอร์โบรคัสแล้วก็ตัวของการปล่อยลูกสมุนมาแล้วยูซีทำได้แค่เกียร์ครีตอนนี้ทางด้านบนโดนกดดันต่อด้วย3ตัวฮะ
โอ้ first one ครับ ตอนนี้เข้าไปครับกดดันเก็บตัวคลิกแนกของ TK9 ครับและเคเนซิตครับไปยัด skill ใส่เจก็อตนะฮะแต่ดู
ดู Nunu ครับพี่วิน
Nunu ครับนั่นคืออะไรเนี่ยครับยังไม่ตายเลยสักตัวครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับส่วน Nunu เฮ้ยเบรกก่อนไหมและเข้าไปกด
Nunu Nunu
Ghost Walk ครับ burst ใส่ตัวของบิลิฟแต่ดูเหมือนจะไม่โดนนะครับและใช้อาร์ติกอบและมีอิสริดิวช่วยด้วย
โอ้ เปิดบอล
โอ้ first one ครับเข้าไปแต่รอบนี้เขาต้องช่วยตัวเองส่วนด้านล่างดับเบิลโอเซนเอครับผมเกิดมาที่เพื่อตีสิ่งก่อสร้างครับการฆ่าฮีโร่คืองานอดิเรกฮะโอ้และเข้าไปครับขึ้นบ้านครั้งเดียวครับจบได้2ทางนี่จะเป็นหนังทุนต่ำหรือเปล่าครับม้วนเดียวจบ
เดี๋ยว โอ้ ค้ำสูงมากๆแล้วทำให้อิสุรินดิวซิปของเขาโฟกัสกับการช่วยเหลือเพื่อนกับการเคลียร์ creep ได้เต็มรูปแบบครับ บทบาทเด่นมากๆนะเกมนี้ Nunu แล้วไปเจอกับ Nunu ติดตรงกลางอยู่ยังคง Ghost Walk หลบมาได้แบบ professional ครับ
ทั้งธนูและกวางนะฮะล้มผีตัวนี้ไม่ได้จริงๆครับอักขระอาคมอะไรก็ไม่สามารถแตะต้องเขาได้
โอ้ใครขาเสื่อมยันเสื่อมหมดแล้วฮะโดนผีป่วนทั้งบ้านทั้งเมืองครับตอนนี้
และดู first one ครับ จะขอเข้าไปบ้างแต่ตัวเองไม่มี skill แบบ Nunu นะฮะ
กล้าเล่นครับแล้วก็ทีมฉันต้องได้ tower ก็ต้องได้ครับอยากได้อันไหนหมายตาไหนไว้บุรีรัมย์จะเอาให้ได้ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวแล้วทำได้ดีทุกครั้งด้วย
และดูนะครับอิสราดิวครับลาก super creep หนึ่งตัวเข้าไปกลางวงตรงนั้นครับเลือกว่าจะตีจบบ้านหรือว่าเก็บที่ฮีโร่ก่อนครับตอนนี้ยังไม่มีใครตายก็จริงนะครับจะจบด้วยสกอร์แบบนี้เลยหรือเปล่าครับดูครับ10 0 12 0 13ครับและป้อมตรงนี้ 0 15ก่อนจบเกมโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ดูครับดูโซนนะ
esport แบบ 3-0 และเกมนี้ ได้ไปแบบ perfect game
ฟอร์มการเล่นวันนี้ก็กลางๆครับผม ดีได้มากกว่านี้อีกหลายเท่าครับผม
ซีซั่นเนี้ย เป้าหมายเราไม่ใช่รักษาแชมป์นะ เป้าหมายเราคือ AWC
3 2 1
โน เอาไปไหนล่ะ
เอาพี่
มึงอยากเล่นป่าใช่ไหม
ไม่ ล้อเล่นพี่
เอาปะล่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาไหมล่ะแต่ถ้าแพ้มึงโดนผมคนเดียวกูนะ
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ย เอาไหมอ่ะ
เล่นคำขำนะถ้าพี่คำขำก็
ถ้ากูขำไงก็ขำก็
ไม่เอา
มึงก็โกนหัว
แพ้โกนหัวแล้วผมชนะ
เอาก็ชนะก็มีรางวัลให้อ่ะ
ชนะพี่นกกด
พี่นกชนะมีรางวัลให้เหรอ